สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการของเราจากช่องสยามนิวส์พลัสนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ต้องบอกว่า กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในแวดวงความมั่นคงของยุโรป คือจู่ๆบรรยากาศมันก็ตึงเครียดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เพราะมีการประกาศสงครามนะครับ แต่เป็นเพราะคำเตือนที่หนักแน่น แล้วก็ตรงไปตรงมาผิดปกติจาก NATO
เป็นคำเตือนที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ
ไม่ธรรมดาเลยครับ มันแรงพอที่จะทำให้ทั้งทวีปต้องหันกลับมาถามตัวเองเลยว่า เอ๊ะ เราพร้อมกันจริงหรือยัง คำถามสำคัญเลยก็คือ ทำไมจู่ๆ NATO ถึงต้องส่งสัญญาณเตือนรุนแรงเบอร์นี้ มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังที่พวกเราอาจจะยังมองไม่เห็นภาพทั้งหมด แล้วรัสเซียกำลังจะทำอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกปัจจัยต่างๆ เหล่านี้กัน โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่เรามี ทั้งการเคลื่อนไหวของรัสเซีย สถานการณ์ยูเครน ความพร้อมของยุโรป และบทบาทของสหรัฐที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปด้วย และเพื่อให้การพูดคุยของเราวันนี้รอบด้านยิ่งขึ้น เราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาร่วมสนทนากับเราด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรุทรารพคุณเป็นทนายความและผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายค่ะ ต้องขอย้ำเหมือนที่ว่าเลยนะคะคำเตือนของ NATO ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันเชื่อมโยงกับข้อมูลหลายด้านที่พอเอามารวมกันแล้วมันชี้ไปในทิศทางที่น่ากังวลมาก
ครับ ทั้งเรื่องการเร่งผลิตอาวุธของรัสเซีย ความอ่อนแอลงของยูในสนามรบ แล้วก็ความลังเลของพันธมิตรตะวันตกเอง ปัจจัยทั้งหมดนี้แหละค่ะที่ทำให้ปี 2025 ถูกมองว่าเป็นปีหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากจริง
เอาล่ะครับ งั้นเรามาค่อยๆ แกะดูกันทีละปม เริ่มจากฝั่งรัสเซียก่อนเลย อะไรคือสิ่งที่ทำให้ชาติตะวันตกถึงกับนิ่งนอนใจไม่ได้ขนาดนี้ครับ ข้อมูลที่เรามีชี้ไปที่อุตสาหกรรมกลาโหมของรัสเซียเต็มๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนจังหวะของรัสเซียที่ชัดเจนมาก
เปลี่ยนจังหวะ หมายถึงยังไงครับ
คือจากช่วงแรกที่ดูเหมือนจะเป็นแค่การประคองสงครามในยูเครนไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันกลายเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับความขัดแย้งที่อาจจะใหญ่และยาวนานกว่าเดิมมาก
ใหญ่กว่าเดิม ค่ะ ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองของยุโรปนี้รายงานตรงกันเลยนะคะว่า โรงงานผลิตอาวุธในรัสเซียตอนนี้จำนวนมากเลยทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์
24 ชั่วโมง 7 วันไม่มีหยุดเลย
ไม่มีหยุดพักเลยค่ะ แล้วสายการผลิตพวกกระสุนปืนใหญ่ รถถัง ขีปนาวุธ ถูกเร่งขยายแบบมหาศาล จนตัวเลขการผลิตอาวุธบางประเภทของรัสเซีย แค่ประเทศเดียวนะคะ มันสูงกว่าของประเทศสมาชิก NATO ทั้งหมดรวมกันซะอีก
เดี๋ยวนะครับ ขอเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่ง สูงกว่า NATO ทั้งหมดรวมกันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สูงกว่าทั้งหมดรวมกัน
ข้อมูลนี้น่าตกใจมากนะครับ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับประสิทธิภาพของอุตสาหกรรมตะวันตกตอนนี้ครับ
มันบอกเราสองอย่างค่ะ อย่างแรกคือรัสเซียได้เปลี่ยนเศรษฐกิจของตัวเองเข้าสู่โหมดสงครามเต็มรูปแบบไปแล้ว
อืม
คือทุกอย่างถูกจัดลำดับความสำคัญเพื่อการทหารเป็นหลัก ในขณะที่ชาติตะวันตกยังอยู่ในภาวะเศรษฐกิจปกติ การจะเพิ่มการผลิตแต่ละทีมันต้องผ่านกระบวนการเยอะแยะไปหมด
ครับ เข้าใจได้
และอย่างที่สองคือมันแสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่การผลิตเพื่อชดเชยของที่เสียไปในยูเครนแล้ว แต่มันเป็นสัญญาณของการเตรียมตัวเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า War of Attrition
War of attrition.
ใช่ค่ะ หลักการมันง่ายมากคือใครผลิตได้มากกว่า ทนได้นานกว่า ฝ่ายนั้นชนะ
แปลว่าการเร่งผลิตระดับนี้ มันมีเป้าหมายที่ไกลกว่าแค่สมรภูมิยูเครน
ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญที่สุดขึ้นมาเลยค่ะ ว่าถ้ารัสเซียต้องการแค่รักษาสถานะในยูเครน การเร่งผลิตในสเกลที่ใหญ่ขนาดนี้มันเกินความจำเป็นไปมาก
อืม จริงด้วยครับ
นี่จึงเป็นสัญญาณเตือนที่ดังและชัดที่สุดสำหรับ NATO ว่า รัสเซียไม่ได้มองว่าเกมนี้จะจบแค่ที่ยูเครนแน่นอน
พอเห็นภาพว่ารัสเซียเตรียมตัวเต็มที่ขนาดนี้ มันก็อดคิดไม่ได้เลยนะครับว่า แล้วฝั่งที่ต้องรับมือโดยตรงอย่างยูเครน ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
เพราะถ้าการผลิตของรัสเซียมหาศาลขนาดนั้น ปลายทางของอาวุธพวกนั้นก็คือสนามรบในยูเครน แหล่งข้อมูลของเราฉายภาพว่าน่าเป็นห่วงมากใช่ไหมครับ
น่าเป็นห่วงมากค่ะ ต้องยอมรับกันตามตรงว่ายูเครนกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดนับตั้งแต่สงครามเริ่ม
หนักที่สุดเลย
ค่ะ แล้วก็กำลังอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด ปัญหาหลักๆ ตอนนี้มีอยู่ 2 เรื่องใหญ่ ๆ เรื่องแรกคือการขาดแคลนกำลังพล
อืม
ทหารหลายหน่วยเหนื่อยล้ามากค่ะ บางคนบาดเจ็บยังไม่ทันฟื้นตัวดีก็ต้องกลับไปแนวหน้าอีก
เพราะกำลังเสริมไม่พอ
ใช่ค่ะ และเรื่องที่สองซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การขาดแคลนกระสุนและอาวุธ
เรื่องกระสุนนี่ผมก็สงสัยนะครับ คือภาพจำของเราคือ ชาติตะวันตกเศรษฐกิจใหญ่โต น่าจะผลิตได้ตามต้องการ ทำไมถึงติดขัดล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ปัญหามันผสมกันอยู่หลายอย่าง หนึ่งคือสันติภาพที่ยาวนานทำให้โรงงานผลิตอาวุธหลายแห่งถูกปิดตัวหรือลดขนาดลงไปเยอะ
อ๋อ
2 คือการจะสร้างสายการผลิตใหม่ มันใช้เวลาเป็นปีๆ ไม่ใช่กดปุ่มแล้วสร้างได้เลย
ครับ
และ 3 ก็คือปัญหาการเมืองภายในของแต่ละประเทศ ที่การอนุมัติงบช่วยยูเครนมันไม่ต่อเนื่อง พอเทียบกับรัสเซียที่ทุกอย่างสั่งจากบนลงล่างได้เลย มันก็เลยเกิดช่องว่างที่น่ากังวลนี้ขึ้นมาค่ะ
โอ้โห พอสถานการณ์เป็นแบบนี้มันเลยนำมาสู่ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ที่มีอยู่ในข้อมูลของเรา คือสัญญาณทางการเมืองที่เปลี่ยนไปจากพันธมิตร โดยเฉพาะจากสหรัฐ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก มีรายงานว่าสหรัฐเริ่มส่งสัญญาณอย่างไม่เป็นทางการไปให้ยูเครน ให้เริ่มพิจารณาทางเลือกที่ยากลำบาก
ทางเลือกที่ยากลำบาก นี่มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนเกมเลยนะครับ จากที่เคยบอกว่าจะหนุนหลังเต็มที่มาเป็นการกระซิบให้เตรียมใจยอมรับความจริง
อาจจะตีความแบบนั้นได้ค่ะ ว่าให้ยอมรับความจริงว่าอาจจะไม่สามารถยึดคืนพื้นที่ทุกตารางนิ้วกลับมาได้ทั้งหมด
มันเป็นการส่งสัญญาณถึงรัสเซียด้วยหรือเปล่าครับว่าฝั่งตะวันตกเองก็เริ่มจะล้าแล้ว
เป็นไปได้ทั้งสองทางค่ะ อาจการส่งสัญญาณให้ยูเครนมองตามความเป็นจริงมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็อาจถูกฝั่งรัสเซียตีความว่าเป็นสัญญาณของความอ่อนแอได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเราเชื่อมเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่สำหรับ NATO แล้ว นี่คือสัญญาณอันตรายที่สุด
เพราะถ้ายูเครนทันไม่ไหว
ใช่ค่ะ ถ้ายูเครนทันไม่ไหว หรือถูกบีบให้ยอมในเงื่อนไขที่เสียเปรียบ สมดุลอำนาจในยุโรปทั้งหมดจะเปลี่ยนไปทันที
เมื่อรัสเซียพร้อมรบเต็มที่ยูเครนกำลังสั่นคลอน คำถามที่ตามมาแบบเลี่ยงไม่ได้ก็คือ แล้วยุโรปเองล่ะครับ พร้อมแค่ไหนถ้าไฟสงครามมันลุกลามออกมาจริง
นี่แหละค่ะ คือจุดที่คำเตือนของ NATO ไปกระแทกความจริงที่ยุโรปอาจจะพยายามเลี่ยงมานาน นั่นก็คือยุโรปอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับสงครามขนาดใหญ่
ๆ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่เรียกว่าเงินปันผลแห่งสันติภาพมันนานเกินไป
ใช่เลยค่ะ คือลดงบประมาณกลาโหมลง แล้วเอาเงินไปพัฒนาด้านอื่นแทน เพราะเชื่อว่าสงครามใหญ่คงไม่เกิดอีกแล้ว
แต่บางคนอาจจะเถียงได้นะครับว่า ยุโรปก็ตื่นตัวแล้วนี่นา อย่างเยอรมนีเพิ่มงบกลาโหมมหาศาลเลย
เข้ายิมเมื่อวานนี้
อืม
เห็นภาพเลยครับ การเพิ่มงบเป็นแค่ก้าวแรกค่ะ แต่การจะสร้างศักยภาพทางการทหารขึ้นมาใหม่ มันใช้เวลา ความไม่พร้อมที่เป็นรูปธรรมที่ข้อมูลชี้ให้เห็นมีหลายอย่างมาก เช่น บางประเทศมีคลังกระสุนสำรองพอสำหรับการรบเต็มอัตราศึกได้แค่ไม่กี่วันเท่านั้น
ไม่กี่วัน
ค่ะ ไม่กี่วันจริงๆ
โห
ไหนจะยุทโธปกรณ์ที่ขาดการบำรุงรักษา กำลังพลสำรองที่ไม่ได้ฝึกมานานเป็น 10 ปี แล้วที่สำคัญคือโครงสร้างการตัดสินใจร่วมกันที่อาจจะช้าเกินไปในภาวะวิกฤต
เหมือนกับว่าความสงบสุขที่ยาวนาน มันกลายเป็นยาพิษอ่อนๆ ที่ทำให้ ยุโรปลดความระมัดระวังลงไปเยอะเลยนะครับ
ก็อาจจะพูดแบบนั้นได้ค่ะ คำเตือนของ NATO ครั้งนี้ก็คือการเขย่าแรงๆ แล้วบอกตรงๆว่ายุคที่คิดว่าจะมีความสงบสุขต่อไปได้โดยอัตโนมัติมันจบลงแล้วนะ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรครับ พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ ฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ ถ้ามันเกิดการปะทะครั้งใหญ่ขึ้นมาจริง ๆ หน้าตาของมันจะเป็นอย่างไร
สิ่งที่น่าสนใจในที่นี้คือ การวิเคราะห์ชี้ไปที่ฉากทัศน์หลักๆ อย่างน้อย 3 รูปแบบค่ะ
ครับ
1 คือฉากทัศน์ที่คลาสสิกที่สุด และเป็นไปได้สูงสุดตอนนี้ คือการที่รัสเซียเปิดฉากรุกครั้งใหญ่ในยูเครนอีกครั้ง ใช้ความได้เปรียบด้านการผลิตและกำลังพลพยายามเผด็จศึก
ครับ
2 คือสงครามรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าสงครามไฮบริด
อ๋อ ที่การโจมตีทางไซเบอร์ โจมตีโครงสร้างพื้นฐานอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ไม่มีการประกาศสงคราม แต่ใช้การโจมตีเพื่อสร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย
ซึ่งแบบนี้น่ากลัวตรงที่มันไม่มีเส้นแบ่งชัดเจนว่านี่คือสงครามแล้วหรือยัง
ถูกต้องค่ะ มันเป็นพื้นที่สีเทาที่รับมือยากมาก และฉากทัศน์ที่ 3 คือสงครามทางเศรษฐกิจและพลังงานเต็มรูปแบบ
ใช้ท่อส่งก๊าซราคาพลังงานเป็นอาวุธ
ใช่ค่ะ ควบคู่ไปกับการแทรกแซงทางการเมืองเพื่อสร้างความแตกแยกภายในยุโรปเอง
และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ฉากทัศน์เหล่านี้มันเกิดพร้อมกันได้หมดเลย
ใช่เลยค่ะ และนั่นคือสิ่งที่อันตรายที่สุด ลองนึกภาพการโจมตีทางไซเบอร์ที่ทำให้ไฟดับในฤดูหนาว พร้อมๆกับที่ราคาก๊าซพุ่งสูง และมีข่าวปลอมปล่อยออกมา
โอ้โห มันจะวุ่นวายมาก
มันจะสร้างความซับซ้อนและยากต่อการรับมืออย่างมหาศาลค่ะ
แล้วปัจจัยสุดท้ายที่สำคัญมาก บทบาทของสหรัฐอเมริกาที่กำลังเปลี่ยนไป เข้ามาเกี่ยวข้องกับภาพทั้งหมดนี้อย่างไรบ้างครับ
สหรัฐยังคงเป็นเสาหลักที่สำคัญที่สุดของ NATO นะคะ แต่ตอนนี้สหรัฐเองก็กำลังเผชิญกับแรงกดดันหลายด้านพร้อมๆกัน
แต่
ทั้งปัญหาการเมืองภายในประเทศที่ยังแตกแยกสูง แล้วก็มีคำถามมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องงบประมาณที่ใช้ในต่างประเทศ
อืม
นอกจากนี้สหรัฐยังต้องแบ่งทรัพยากรและความสนใจไปยังการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์กับจีนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วย
อ๋อ พอจะเข้าใจแล้วครับ น่าก็คือเหตุผลที่ทำให้ยุโรป โดยเฉพาะเยอรมนี ต้องเพิ่มงบกลาโหมแบบก้าวกระโดด มันไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่กลายเป็นความจำเป็น เพราะอาจจะพึ่งพาสหรัฐได้ไม่เต็มร้อยเหมือนเดิม
กว้างเท่าเดิมอีกต่อไปแล้ว นี่คือความจริงใหม่ที่ยุโรปต้องเผชิญค่ะ
ครับ จากที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดก็พอจะเห็นภาพรวมที่ชัดเจนและน่ากังวลขึ้นมากเลยนะครับ เราเห็นภาพของรัสเซียที่เข้าสู่โหมดเศรษฐกิจสงครามเต็มรูปแบบ ยูเครนที่กำลังต่อสู้อย่างยากลำบาก ยุโรปที่เหมือนเพิ่งตื่นจากฝันแล้วพบว่าตัวเองยังไม่พร้อม และสหรัฐที่ต้องบริหารจัดการภาระทั่วโลก
ใช่ค่ะ
ผมว่าคำเตือนของ NATO ครั้งนี้ มันไม่ใช่การสร้างความตื่นตระหนก แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนเชิงยุทธศาสตร์ที่จริงจังมาก ว่าโครงสร้างความมั่นคงแบบเดิมๆกำลังถูกท้าทายอย่างรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่สงครามเย็นสิ้นสุดลง
สรุปได้ดีมากค่ะ ปี 2025 อาจไม่ใช่เส้นตายที่สงครามใหญ่จะเกิดขึ้นทันที แต่มันคือจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งความประมาทอาจจะมีราคาสูงเกินกว่าจะประเมินได้ ความขัดแย้งครั้งนี้มันได้กลายเป็นตัวชี้วัดทิศทางของระเบียบโลกใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว และเวลาในการเตรียมตัวของทุกฝ่ายก็กำลังน้อยลงไปเรื่อยๆ ค่ะ
ครับท่านผู้ฟัง วันนี้เราได้เจาะลึกถึงเบื้องหลังคำเตือนครั้งสำคัญของ NATO กันไปพอสมควรนะครับ แต่ก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดสักเล็กน้อย ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ความพร้อมทางการทหารระดับรัฐต่อรัฐ แต่ก็มีการพูดถึงสงครามไฮบริดที่ใช้ข้อมูลข่าวสารและแรงกดดันทางเศรษฐกิจเป็นอาวุธ
ค่ะ
ประเด็นที่น่าขบคิดต่อสำหรับพวกเราทุกคนก็คือ ในยุคที่เส้นแบ่งระหว่างสงครามและสันติภาพ มันพร่ามัวลงทุกทีแบบนี้คำว่าความมั่นคงของชาติสำหรับประชาชนคนธรรมดาอย่างเราเราท่านท่านนั้น มันหมายถึงอะไรกันแน่ แล้วเราจะเตรียมตัวรับมือกับภัยคุกคามที่อาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของรถถังหรือระเบิด แต่เป็นการโจมตีข้อมูลข่าวสารในมือถือของเรา โจมตีระบบพลังงานในบ้าน หรือโจมตีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในกระเป๋าเงินของเราได้อย่างไร นี่คือคำถามสำคัญที่พวกเราทุกคนอาจจะต้องกลับไปขบคิดกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง และหากชื่นชอบเนื้อหาของเรา กรุณาช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสยามนิวส์พลัสของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ